กันอืม
เหตุการณ์เหล่านี้นะครับก็เลยทำให้ไม่วาดรูปให้ คืออะไรไม่วาดรูปให้
ก็คือธรรมดาเขาจะออกจากบ้านไงเขาจะวาดรูปให้แต่ละคนใช่ไหม
อ่า อ่า
วาดวาดรูปให้พี่เก่งวาดรูปให้ไอซ์อย่างงี้
ครับ
ครับ
เลยพอตัวเองออกไม่วาดรูปให้เลยงอนใส่อย่างเงี้ย
ไม่ครับคือยังวาดไม่เสร็จครับของลิศกับของกันเสร็จแล้วแต่แต่ให้ไม่ทันไงครับของพี่โตโน่ก็คือเหลือทรงผมยังไม่เสร็จครับ
อ่า อ่าฮะ อ๋อทำไมทรงผมโตโน่มันยากไงครับ
อีกนิดเดียว พี่โตโน่เขาไม่ค่อยเซ็ตผมเขายุ่งนะครับแล้วเออเราก็ไม่รู้จะทำยังไงครับบางทีก็ดีบางทีก็ไม่ดีครับ
อ่าอ่าอ่า นี่เป็นการชมใช่ไหมฮะ
<laughs> นี่ไม่ได้เกลียดอะไรกันเป็นการส่วนตัวนะเขาเรียกว่าเกลียดกันเป็นการส่วนรวมเลยดีกว่านะฮะแหมแต่ถึงแม้ว่าจะไม่ได้วาดรูปให้ก็เขียนจอมอจดหมายให้เช่นเดียวกัน
ไม่ได้เกลียดครับ อ๋อ
เนื้อความในจดหมายของแต่ละคนพูดว่าอะไรบ้าง
ก็คือให้กำลังใจครับให้แบบสามคนคือทำมินิคอนเสิร์ตออกมาให้ดีๆครับก็อย่าคิดมากอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมอืมอืมสำหรับกันล่ะเขียนว่าอะไรไว้
สำหรับกันก็ ก็คือ
เป็นห่วงอะไรเป็นพิเศษ
ก็ไม่ได้เป็นห่วงคือมันก็แค่คิดมากว่ามันทำไม่ได้แต่คือคือคือก็บอกว่าเออมีความสามารถเก่งอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับอย่าคิดมากว่าตัวเองทำไม่ได้อย่างเงี้ยครับ
อืม อืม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 แล้วโตโน่ครับ
อืม
พี่โตโน่ก็คือเป็นพี่ใหญ่สุดก็ เนี่ยแหละครับ
ทำตัวดีๆหน่อยนะ <laughs> หรือไงหรือไง
ก็ก็เต็มที่ครับบอกพี่เขาเต็มที่ครับ
อืมอืมอืมแต่สำหรับลิศนี่รู้สึกจะเป็นพิเศษเลยเพราะว่าเขียนมีคำคำหนึ่งเขียนว่า
ทำไม ครับ
ตั้งฉายาเลยว่าไอ้นอย
อ๋อ
นอยนี่คือพารานอย
ครับ
มาจากมาจากเขาเรียกว่ามีคำแปลว่าอาการจิตหวาดระแวง
โอ้
อ่าพารานอยเขานอยยังไงครับ
เขาถ้าเขาเดินไปให้เขาเจอมดเขาก็จะนอย
จริงเหรอ มดจะนอยนี่มุกอีกแล้ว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 เนี่ยมุกอีกแล้ว
เออ
เราก็คือลิศจะคิดมากครับว่าไม่เรื่องอะไรก็จะเก็บมาคิดมากแล้วก็นอยมาเล่าให้เราฟังเราพอเราฟังเสร็จแล้วเราก็เอาละสิ
อืม
<laughs> เราก็นอยตามอะครับ
เออ
เราก็คิดมากตามว่าเออเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะออกเขาหน่อย
คือเขาเป็นคนช่างคิด
ครับ
อืมอืม
อืมอืมอืมนี่เป็นแผนของเขานะเขาเขารู้ว่าพอพูดแล้วจะนอยไงเพราะว่าพูดเลยมาพูดใส่
ครับ อ่า
กล่อมกล่อม
<laughs> กล่อมกล่อมกล่อมอ่าเขานอยทุกเรื่องเลยเหรอ
เออ
ก็ทุกเรื่องอะครับเรื่องพออะไรแบบครูสอนนิดหน่อยก็แบบนอยละว่าทำไมสอนไม่เท่าเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับก็เก็บไปนอย
อืม อ๋อ อ๋อขี้นอยขี้น้อยใจ
หลายเรื่องครับ
อืม
เออฮะ
อืมนะครับมีหนึ่งเรื่องเห็นบอกว่ามีจดหมายน้อยขอบคุณแฟนๆเอออันนี้เขียนไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่
อืม อืม
เขียนตั้งแต่ตอนเปิดตัวครับ
ตั้งแต่เปิดตัวเลยเหรอฮะ
แล้วก็ใช่ครับเพราะว่าตอนเปิดตัวคือที่เจอแฟนคลับครั้งแรกครับเออแล้วก็ตกใจอะไรเงี้ยก็แบบเออก็เขียนเออก็ดีใจที่เขียนบอกเขาว่าก็ดีใจที่แบบแฟนคลับทุกคนแบบมาให้กำลังใจอย่างเงี้ยครับ
อ่า
อืมอืมแต่เขียนไว้นะเขียนไว้ตั้งแต่วันแรกที่เจอแฟนคลับไว้นะ
อ่า
ใช่ครับ
แต่ไม่ได้เอาไปด้วย
เออเดี๋ยวก่อนทุกวันนี้จดหมายอยู่ไหนอะ
<laughs> เอาไว้ในบ้านนะ อยู่ที่บ้านอ่ะ
อยู่ที่บ้าน
อืม ทำไม
ตั้งใจทิ้งไว้ให้อ่านหรือว่า
ตั้งใจที่เออ
คือเก็บเก็บไม่หมดเขาไม่รู้ว่าอยู่ตรงนั้นเพราะมันอยู่ตรงบงหัวเตียงอะครับแล้วมันก็แอบอยู่ตรงนั้นนะครับ
อ่า อ๋
อ่า
แล้วคือกลับไปดู
อ
Daily แล้วก็เห็นอ๋อมันอยู่ตรงนั้น <laughs> ลืมเก็บ
ลืมเอากลับมา
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เขียนแทบตาย
อ๋ออ๋อกลับกลับไปบ้านเอ้ยหายไปไหนวะแล้วก็มาเห็นใน Daily
ใช่ครับ
อ๋อมาอยู่ตรงนั้นนี่นะอ๋อ
เอ
ดีนะการติดตามรายการ The Star Daily ก็ดีอย่างเงี้ยนะครับ
ครับผม
คุณจะได้รู้ว่าจดหมายคุณหายไปไหน
เออนะครับ
เขียนไว้ว่าไงบ้าง
เขียนก็คือขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่คอยให้กำลังใจครับคอยเชียร์เซนเนี่ยครับ
อืมเป็นคนชอบเขียนมากกว่าชอบพูดใช่ไหม
ก็ประมาณนั้นนะครับ
ทำไมครับ
คือ ก็บางทีถ้าเราไม่มีใครที่จะแบบคอยให้ระบายใช่ไหมครับเราก็ต้องเขียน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 นะครับแล้วมันก็จะรู้สึกโล่งครับ
อืมครั้งนี้ The Star ครั้งที่หกแล้วนะครับได้อะไรจากการแข่งขันครั้งนี้บ้าง
ก็คือรายการ The Star ครั้งแรกที่ได้ก็คือมิตรภาพครับ
อืม
มิตรภาพจากเพื่อนทั้งแปดคน
อืม
ก็ได้อันที่สองก็คือ ได้เรียนรู้ครับ
อืม
เรียนรู้ทุกอย่างที่เรายังไม่เคยเรียน
ครับ
ได้เจอแบบครูร้องเพลงคนแรกของเรา
นี่
ครับก็คือในชีวิตอะไรครับอย่างที่สามก็คือได้ ได้รู้ว่ามีคนที่รักเรามีคนที่คอยเชียร์ให้กำลังใจเราครับ
อืมอืมอืม ท่านผู้ชมครับหลายคนมีความหวังมีความฝันครับแล้วก็ตั้งสิ่งที่ตัวเองหวังสิ่งที่ตัวเองฝันไว้เป็นเรื่องไกลตัวเหลือเกินแต่ที่จริงแล้วความฝันอยู่รอบๆตัวเราครับเราสามารถเข้าไปอยู่ในสิ่งที่เราฝันได้เพียงแค่เรากล้าที่จะยอมรับโอกาสที่เข้ามาในชีวิตของเราอย่าลืมครับถ้าคุณฝันอะไรและมีโอกาสอะไรที่จะได้เข้าไปใกล้มันจงทำตั้งแต่ตอนนั้นเลยคุณจะไม่ได้เสียดายอย่างที่ผู้ชายคนนี้ได้ทำไปครับเขาไม่เสียดายในสิ่งที่เขาทำลงไปและวันนี้เขาก็ได้อะไรมามากมายรวมทั้งคนรักความรักจากคนไทยทั้งประเทศเซนปฏิภาณหล่อเสถียรครับ ขอบคุณมากครับ เรายังติดตามกิจกรรมของผู้แข่งขันหมายเลขห้าเซนปฏิภาณหล่อเสถียรกันอยู่ครับซึ่งกิจกรรมที่จะนำมาให้ชมต่อไปนี้ก็คือกิจกรรม Meet and Greet ระหว่างเซนกับแฟนรายการ The Star บรรยากาศจะอบอุ่นน่ารักและสนุกสนานขนาดไหนไปชมกันครับ
เป็นไงบ้างครับทานข้าวอะไรอย่างครับ
อิ่มแล้วค่ะอิ่มแล้ว
ครับ เป็นไงบ้างครับ ตื่นเต้นครับตื่นเต้นครับ ครับครั้งแรก ตื่นเต้นมากเลย
เหมือนกันค่ะที่ได้เจอ
ขอบคุณครับ ก็เป็นไงครับคอนเสิร์ต ครับก็ที่ผ่านมาชอบ week ไหนบ้างครับของเซน ทุก week เลยครับ ครับชอบเพลงไหนมากที่สุดครับ
หัวใจผม
ทุกเพลง
อารมณ์
อโรมาใช่ไหมครับ
กับหัวใจผมว่าง
ครับก็เดี๋ยวถ่ายรูปกันได้ทีละคนเลยครับ เอาเอาเอาสคริปต์เนี่ย ครับใครก่อน
เดี๋ยวเรามาข้างหน้ากันดีกว่า
ครับ ตื่นเต้นมาก สวัสดีครับ ท่าไหนดีครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวไปเซ็นให้นะครับ ครับ ท่าไหนดีครับ สวัสดีครับ ได้ครับ สวัสดีครับ ท่าไหนดีครับ
ไม่รู้
ไม่ได้เตรียมท่ามา
สวัสดีค่ะ กอดได้ไหม
ได้ ไม่ได้
เดี๋ยวน้องค่อยๆส่งกันมานะคะ ของใครทีละคนนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะงงกันนะคะ
ครับ สวยสวย สวยมากสวยมากสวยมาก
แขนพี่แขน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  พี่มองกล้องหน่อย
หนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งหนึ่งสองสาม สามอีกรูปครับหนึ่งสองสาม อีกรูปหนึ่งหนึ่งสองสามอีกรูปสนุกมากครับตื่นเต้นมากเลยทีเดียว ก็เข้าไปแรกๆก็พี่ๆทุกคนก็มีเขินๆกันบ้างครับก็พอเซนพูดเสร็จทุกคนก็เงียบไป <laughs> ก็มีทักทายกันก็หลังจากที่ได้ถ่ายรูปกันก็สนุกมากขึ้นนะครับคนก็เริ่มเออเริ่มคุยกันมากขึ้นนะครับก็จะมีพี่ๆบางคนมาถ่ายแล้วก็แบบมีมือสั่นบ้างเลยครับ ก็ดีใจครับสนุกมากครับงานนี้ ครับก็ต้องขอฝากบอกทุกคนนะครับว่าขอบคุณมากเลยครับที่วันนี้มาเจอกับเซนนะครับยังไงมีโอกาสอีกเราคงได้เจอกันนะครับแล้วก็ขอบคุณที่ให้กำลังใจเซนตลอดครับ ครับก็อย่าลืมนะครับปลายพฤษภานี้นะครับผลงานของพวกเรา The Star หกนะครับทั้งแปดคนก็จะมีเพลงที่เป็นสไตล์ของแต่ละคนครับยังไงก็ติดตามอัลบั้มของพวกเราด้วยครับ
สามคนสุดท้ายระหว่างกันโตโน่และริทใครจะได้ไปต่อบนเส้นทางสู่ดวงดาว คุณเท่านั้นคือผู้ตัดสินครับ ผ่านทางการโหวตทาง เอส เอ็ม เอส พิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันที่ท่านชื่นชอบ แล้วส่งมาที่ สี่สองสี่สองแปดเก้าเก้า หรือกดดอกจัน สี่เก้าเก้าแปด ตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขัน หลังจากนั้นกดโทรออก ใครจะได้เป็น สอง คนสุดท้ายบนเวที The Star คุณเท่านั้นคือผู้ตัดสินครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้วต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็น เพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกล
สวัสดีครับ ผมริท The Star หกนะครับ ในโอกาสที่ Acts Channel ครบรอบ หนึ่ง ปีนะครับริทก็ขอให้อ่าทางช่อง Acts Channel นะครับ ขอให้ประสบผลสำเร็จนะครับ แล้วก็อ่าผลิตรายการดีๆ ออกมาให้พวกเราดูบ่อยๆนะครับ แล้วก็ขอให้ช่อง Acts Channel เป็นช่องที่อ่ามีผู้ชมติดตามดูแล้วก็ชื่นชอบ แล้วก็มีเรตติ้งสูงๆ มากๆเลยนะครับ